แหมดูสิครับพริกกลับหัว ออกลูกเต็มไปหมดเลย ข้างล่างเป็นพริก ข้างบนเป็นผักกาดโอ้โห เยี่ยมจริงๆครับ นี่ก็คือเทคนิคการปลูกพืชแบบ two in one แล้วก็ได้สิ่งที่ได้ก็คือได้ทั้งผักกาดพริกไว้กิน แล้วก็ได้เป็นไม้ประดับด้วย สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เข้าสวนข้างบ้านครับ มาดูสิ่งที่เกษตรในรั้วบ้านทำไว้แล้วก็อยากจะแบ่งปันครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเล็กๆครับ เห็นไหมครับที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ นี่ก็คือการดัดแปลงวัสดุเหลือใช้เอามาเป็นภาชนะในการปลูกพืชผักสวนครัว เราใช้ขวดพลาสติกขนาดลิตรครึ่ง เอามาตัดแบ่งเป็นส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ใช้ปลูกพริกกลับหัว เห็นไหมครับ พริกกลับหัวแล้วก็ข้างบนก็ปลูกผักกาดมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดเดี๋ยวจะแยกให้ดูว่าเป็นยังไง การทำก่อนครับใช้ขวดเป๊ปซี่มาปาดให้เป็นช่องแล้วก็คว่ำเอาด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดจุกฝาไว้ข้างล่าง เราก็ใช้พริกที่เราเตรียมพันธุ์ไว้แล้วนะครับ จะเอาพันธุ์อะไรก็ได้ครับพริกสวนหรือพริกจินดาก็ได้ เอามาปลูก แล้วก็ใส่ดิน ใส่ปุ๋ยเข้าไป เลี้ยงแบบกลับหัวครับ ข้างบนเราก็ใช้ผักกาดเขียวใหญ่ เอามาปลูกต้นเดียวพอครับ แล้วก็ให้เขาเติบโตเราลดน้ำข้างบนผักกาดเขียวได้แล้วก็น้ำก็จะซึมลงมาข้างล่าง แล้วก็พลิกกลับหัวก็จะใช้ต่อ เป็นการปลูกพืชแบบกลับหัวแบบ three in one เลยครับ พี่น้องที่มีขวดเหลือใช้ลองเอาไปทำดูนะครับ เราปลูกให้เขาออกลูกแบบนี้แล้วเราก็เอามาแขวนประดับเป็นไม้ประดับในสวนได้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจากเกษตรในรั้วบ้าน วันนี้พบกันเพียงนี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ